สวัสดีครับทุกคน เช้าวันหยุดแบบนี้มาอยู่กับ Singularity ตัวละครที่เพิ่ง bug มาแต่ผมไม่เห็นมีใครเล่นกันเลย ผมว่าแม่งมันโหดนะเว้ย ทำไมไม่ค่อยมีใครอยากเล่นเขาเลยวะ หรือว่าผมไม่ค่อยเล่นเซอร์ก็เลยไม่ค่อยเห็น วันนี้ก็เลยมาตอกย้ำความโหดของเขากันหน่อยนะครับทุกคน สำหรับคนที่ทราบ perk ดีอยู่แล้วสามารถข้ามไปที่ลิงก์ตัวเกมด้านใต้คลิปเลยนะครับ perk แรกที่เอามาครับเก็บของดีไว้ที่หลัง ตัวนี้ก็เอาไว้ลด cooldown ในการโจมตี สามารถสะสมได้ถึงแปดโทเค็นเลยครับทุกคน ก็ตกโทเค็นละ สี่เปอร์เซ็นต์ รวมทั้งหมดก็ได้ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ในการลดการโจมตี ก็วิธีสะสมก็แค่ไปตีเซอร์ที่ไม่ใช่ขาแมงมุม แต่ว่าถ้าพลาดไปตีคนที่เป็นขาแมงมุมจะสูญเสียไปสองโทเค็นนะ ต่อมาครับอำมหิตฉับไว ตัวนี้ก็เวลาโจมตีพื้นฐานก็จะทำให้เราเดินเร็วขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ เป็นเวลา สิบ วินาที ก็เอามา combo กับ perk เมื่อกี้เลยครับผม เขาคู่กัน เอามาคู่กันนี่โหดแน่นอน ต่อมาครับไฟกระชาก ตัวนี้ถ้าเกิดว่าเราทำเซอร์ล้มเนี่ย เครื่องที่อยู่ในระยะ สามสิบสอง เมตรของเราจะเกิดระเบิดครับผม แล้วก็ลดความคืบหน้าไป แปดเปอร์เซ็นต์ เลย ก็เอามาถ่วงเครื่องนั่นเองครับ สุดท้ายครับผมปิดชีวิตตัวนี้เวลาเครื่องติดเนี่ยเราจะได้สองโทเค็นสำหรับง้างไกลครับผม ก็สามารถสะสมได้ถึงห้าโทเค็น ง้างโจมตีหนึ่งทีก็จะเสียหนึ่งโทเค็นนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่ง perk หนึ่งที่สามารถช่วย killer ได้เป็นอย่างมากเลยนะครับทุกคน ต่อมาเป็น add-on ครับ ผนึกสีรุ้งตัวนี้เวลาเรายิง biopod ไปเนี่ย คนที่อยู่ใกล้ biopod เราในระยะ สิบ เมตร เราจะเห็นออร่าเขา หก วินาทีครับ อีกอันนึงครับถุงมือเบสบอลของเด็กตัวนี้สามารถใช้ overclock ได้นานขึ้นถึง แปดเปอร์เซ็นต์ ผมว่าแอบดีกว่า add-on แดงอีกนะ โอเคก็ประมาณนี้ครับทุกคน เดี๋ยวไปดูในตัวเกมเลยดีกว่าครับ ป่ะ ไอ้ด่านนี้เอามาทีไรผมว่ามันต้องจุดบูนแน่เลยทุกคน เป็นด่านที่ nerf ฆาตกรด่านหนึ่งนะ ถ้า แล้วแต่ตัวนะต้องต้องแล้วแต่ตัวแล้วแต่คนด้วย แต่ว่ามันมันถ้าเอามาจุดบูนเนี่ยโหดแน่นอน โอเค mark ไปก่อนทุกคน เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว เอาน้องฝน เอาน้องฝน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน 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 เขาทักทาย เขาทักทาย โดดมาไหม ไม่เลย ไม่สักนิดเลย โอเค ขยับแล้ว โอเค ถูกต้องครับน้อง เดี๋ยวเอาออกไปเลยทุกคน ไม้นี้มันของดี ขอรีบพับไม้เซฟจังวะ นี่ไง เป็นงานนะเนี่ย ดีนะเรามี biopod ตรงนี้ ถูกต้องสาว skin โคตรน่ารักเลยทุกคน พับ อ่า พอดีรอบนี้หัวแข็ง โอเค ฝนนี่มันชื่อ skin เขาป่ะเนาะ อันนี้เป็น skin ของลิบลี่นะทุกคน หากใครชอบสวยก็ไปตามกันเลย ส่วนตัวผมไม่ค่อยได้เล่นเซอร์ไงก็เลยเอาไว้ก่อน <laughs> งบประมาณมีจำกัดครับทุกคน อ๋อ นี่เพิ่งลงมา มันจะช้าช้าหน่อยทุกคน ถ้าเพิ่งลงมา โอเค เออ แต่ก็ไวอยู่นะ แอบ cooldown ไวอยู่นะ สตีฟนี่รู้สึกว่าไปนั่งภาวนาห้องใต้ดินเนาะ มันเสียงฟึ่มๆเมื่อกี้เมื่อกี้ลืมลืมไปเลย มีคนเดินออกไปข้างนอก โอเค เฮ้ย เดี๋ยวนะ เฮ้ย <laughs> โอ้ ขอโทษเพื่อนว่ะ เออ มันก็ยืนข้างๆกันนะขอโทษว่ะ ผมตาเซอร์เอง สตีฟแม่งแบบเยาะเย้ยเราเลยอะ มาโดนแน่นอน สตีฟคงขำอะ อยู่ต่อหน้าต่อตาแล้วไม่ตีเรา โอเค แขวนที่สองสำหรับสตีฟครับทุกคน จะพยายามตีทิ้งตีขว้างนะ เพื่อความมัน เพราะว่าเราเอา perk ที่สะดวกในการตีมา โอเค โอ้สองคนเลยทุกคน ให้คนนู้นไปเอาคนนี้แล้วกัน เป็นใครเอ่ย ปึ๊บ อ่า เป็นน้องแนนซี่เนาะ ตัวนี้เป็นอีกตัวละครที่น่ารักอีกตัวหนึ่งเลย ไม่หรอกผมแม่งดูซีรีส์เขา ถูกต้องสาว ปะ โอเค มีแววมาด้วยกันนะทุกคน
Stop squabbling, you
ติดไปแล้วหนึ่งเครื่อง อ่า มาเจอน้องฝนอีกแล้ว แปะไบโอพอร์ตก่อนทุกคน เพื่อความสะดวกในการไล่ล่า ครับ ไม่เว้ย น้องแข็งว่ะ น้องน่าจะเป็นงานอยู่ เรียบร้อยครับผม ม้วนตัวไม่ทัน โอเค อย่าเพิ่งให้น้องโดดก่อน แล้วก็ค่อยตาม ถูกต้องครับ อุ้ย อ๋อ มีคนแก้ให้ด้วย แหม อิจฉาว่ะ มีคน support โอเค แขวนสองสำหรับน้องฝนเนาะ โอ้กว่าจะไปช่วยน้องแนนซี่ได้ ปล่อยให้น้องห้อยเกือบเฟสสองเลยป่ะน่ะ เออเราเล็งได้ทุกคนว่าเขาจะไปตรงไหน แต่เดินไปก่อน ผมว่าน่าจะฮิวตรงนั้นเลยแหละ เพราะว่าเขาเห็นแล้วแขวนไกลเนาะ นี่ไง ชัดเจนครับผม บางรักซอยเก้า ขึ้นไปแล้ว เป็นใครเอ่ย โอ้ไม่อยากเจอคนนี้เลยอ่ะ เรา เราเก็บ Save the Best ไปแปดโทเค็นแล้วอ่ะ เออ ไม่อยากเจอแต่หลงแล้วนะ ไม่ใส่ใจไง ปล่อยปล่อยไป เราไปเอาคนที่ไม่ใช่ขาแมงมุมดีกว่าทุกคน เซตด่านนี้มานึกว่าจะจุดบูนนะเนี่ย ทำไมไม่มีสักบึ้งเลยนะ ปกตินี่แบบฟ้าผ่าแล้วนะ ยังไม่ถึง สองสามนาทีแรกเนี่ย คึมคร่ำแล้ว อ้าว ตัดหน้าเฉยเลย อ้าว น้องฝน เดี๋ยวเดี๋ยวแปะก่อน แปะก่อน ขอขอโทษ ตีไม่โดน มา แปะแบบหน้าด้านๆ เป็นคนหน้าด้านๆเฮ้ยกระทืบดิ แหม ต้องขยับด้วย ให้ให้มันกระทืบเลยก็ดีอุ้ยมีคน support เนาะแปะไมค์ก่อน เมื่อกี้ใคร support เขาวะ สตีฟเนาะ โอเคแอบ เอ้าเดินสวนมาเลยเหมือนไม่รู้ว่าเรามา งั้นเอาแนนซี่แล้วกันเดี๋ยวน้องฝนไปไว ไม่มีสาวๆให้ดู แต่ skin สวยจริงว่ะ ชอบเลย
Perfect destruction.
โอ้เอาเอาเชื้อไปแพร่เพื่อนอีก ไม่เอาสตีฟคนนี้ไม่เอา เราเอาแนนซี่นี่แหละ สตีฟงงเลย <laughs> สตีฟยืนงงเลยไอไอคนตีก็งงนะไม่ใช่ว่างงแค่สตีฟ ข้ามไปได้ไงวะอ่าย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 า ยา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  แหม เราเราก็เฟสสองแล้วอ่ะจะ
Modifications.
จะมาแบบ หยอกล้อกันไม่ได้นะต้องไปแอบแล้วนะ อุ๊ยอุ๊ยคนนี้ก็แข็งจริงๆนะ แต่ไอ้พับไอ้ไม้ที่เขาพับนี่ส่วนใหญ่แม่งไม้ safe ทั้งนั้นเลยนะ เนี่ยแต่ไอ้ไม้วนเล่นๆเนี่ยไม่พับอ่าเรียบร้อยครับผม
This no longer has.
เดินติด โอเค ไปหวั่นครับทุกคน เฮ้ยเดี๋ยว เอาแนนฟี่เฟสสองไม่ใช่เหรอ โอ้ปล่อยมือ ไหนไอ้คนนี้ไหม ไอ้คนนี้ไหมโอ้โหอยู่แล้วไม่ช่วย นู่นนู่นอีกคนนึงอีกคนนึง เรียบร้อยครับมอบชัดเจน เหมือนเราจะดุดันจนเกินไป สตีฟคนนี้มอบเลยเหลืออีกสตีฟอีกคนนึงเนาะ แนนซี่บอกกูไม่เล่นแล้วกูปล่อยมือเลยอ่ะ อันนี้รู้สึกไม้เมยไปหมดแล้วเนาะ แทบเกลี้ยงเลยทุกคน ปึ๊บโอเค ดูดิไม้แทบไม่เหลือเลย ถูกต้องหนุ่ม ทันไหม ทัน สุดยอดจริงๆคอมโบนี้ทุกคน กระทืบเลยครับ ว่องไวดุจสายฟ้า
Weak and inferior.
มาทำให้มันจบๆไปฮะเพื่อนเพื่อนปล่อยมือแล้ว เราก็อย่าฝืนวิ่งเลย
Nope.
เอ้ยเราก็ตีไม่โดนไง <laughs> มันคงบอกมึงบอกตัวเองเหอะโอเค เรียบร้อยครับ โอ้โห ทุกคนเช้ามืดวันนี้ ดู มีแต่คนเซตด่าน เหมือนแบบเป็นปาร์ตี้โต้รุ่งปะ เจอสองสามตาติดแล้วทุกคน เก่งไม่กลัวเลย กลัวเขาถนัดด้วยนี่สิ แต่ไม่ผิดนะครับ บ่นไปเรื่อยเฉยๆ เอาเจอเลย เจอเลย โชคชะตาเข้าข้างเราทุกคน ให้เราเจอเซอร์ได้ไวขึ้น ปึ๊บ อืม ไม่ทัน ขออภัย โอ้โห ทำไมต้องเป็นขาแมงมุมวะ เอาไม่ทันอีกแล้ว เป็นนี่ว่า อย่าบอกนะว่าตี้นี้ตึง เอาไปไหนอีกอะ อ๋อ นี่ไง มีเงา มีเงา อ่า เป็นข้อดีของ add-on แดงเราครับ มาเออ โดนสักทีหรอก มาว่ะ ตีนี้มาว่ะ เฮ้ย ใช่ว่ะ แข็งด้วย อ่า หลอกหน้าต่างด้วย แต่ไม่น่าเป็นขาแมงมุมเลยทุกคน โดด เอา นึกว่าจะวน นี่ถ้าวนนี่โกรธเลยเนี่ย โอเค แขวนแรกก็ไม่ได้ไวอะไรมากครับทุกคน ติดไปก่อน แต่อาจจะคิดผิดก็ได้นะครับผมมาเซตด่านนี้ ด่านนี้บอกเลยว่าตัวนี้ค่อนข้างตึง โอ้โห ช่วย ช่วยกันก็อยู่กันตรงนั้นเลยใช่ไหม เดี๋ยวไปหา เดี๋ยวไปหา สวยครับ ยังไม่อุ้มเนาะ เราจะไม่รีบซ้ำ เพราะเราต้องระวังการแทงหลัง นี่ก็ตึง นี่ก็ตึง ดู ดูการวิ่งแล้วก็มองแล้ว ชัดเจนทุกคน อื
Suffer
ม
for that.
But I cannot see. I'm legally blind.
กระทืบสิครับ เออ ติดไปแล้วสองเครื่องครับทุกคน
Weaken inferior.
เออ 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 ใครอีกอะ เออ เอ้า ธรรมดาที่ไหนตีนี้ โอเค พับไหม ขอบคุณครับ เอาคนที่ติดไบโอพอร์ตเราดีกว่าทุกคน เมื่อกี้นู่นรอยรอยรอยมีรอย ไปไหนเอ่ย โอเค มีเสียงป๊อแปะป๊อแปะ โอ้ยฉีก ฉีกอีกแล้ว โอ้ยมีเพื่อน support อือ
Darkness.
อือสะดุ้งอ้าว
Fix the cortex.
เอาไม่เจ็บ ไม่ <laughs> โอ้ ตายแล้ว ทำไมใจร้ายกับเราแบบนี้ เมื่อกี้โดนด้วย เห็นใช่ไหมทุกคนเห็นใช่ไหม แม่ง เอาใครยืนทำอะไรวะน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกล้องไหนวะเนี่ย อ๋อ ยืนดีดกีตาร์โดนแน่ ใครเอ่ย อู้ขาแมงมุมอีกแล้วทุกคน ออกไป ไม่อยากไล่เลยอะขาแมงมุมอะจริงๆ คือถ้าเราเก็บแปดได้มันโหดมากทุกคนตัวเนี้ย เอาว่ะ ตีสี่ว่ะแบบนี้ เป็นงานทุกคนชัวร์ โอเค แขวนสองไปครับทุกคน เอา ไม้ออกไป ฟาร์มครับทุกคน ฟาร์มไปก่อน เฮ้ย เอ้า ช่วยเลย มันท้าทายเลยนี่หว่าทุกคน ใครวะ อ๋อ ส่องไฟคนนี้ อืม ได้ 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 ก็สักตั้งวะ อ่ะ ได้นะ ได้นะ สักตั้ง มา เดินมา ไม่เดินมาวะ โอเค เดิน โอ้โหไกลอะ ไบโอพอร์ตไกลมากทุกคนแผ่นนี้
I can't see. Vision down.
มันจ้าซะเหลือเกิน
ผมไม่ติดนะครับผม <laughs> โดนผมแน่นอนครับตัวนี้ จำชื่อไว้เลย ถือไฟฉาย โอ้โห โอ้ย นี่ เทสดี ฝีมือ ฝีมือ แต่ผมสู้ทุกคน อือหือ โอ้ ย่อด้วย ย่อด้วย ลนละ ลนละ ผมเริ่มลนละ
Perfect destruction.
เล่นที่มือร้อนที่หัว มันต้องโดนผมอะตัวเนี้ย โดด นั่นแหละ เอาไปหนึ่งแผล ถูกต้องเนี่ย นั่นแน่ สวย ให้มันรู้ไปว่าใครหนากว่ากัน เมื่อกี้เขาจะเป็นหลอกเหมือนแบบจะพับไม้ใช่ไหมทุกคน เอ้า ไอ้นี่ ไอ้พวกนี้มันท้าทายกันจริงๆทุกคน เนี่ย เฮ้ยเป็นนะเนี่ยตี้เนี้ยแบบ ผมเจอแต่ละตัวนี่คือแบบไม่ค่อยมีไบโอพอร์ตคาหลังเลยนะ โอเค
Your genes need minor alterations.
เราเราคงต้องตึงบ้างแล้วแหละทุกคน ถ้าเขาตึงเราก็ต้องตึงด้วย
Uh-oh.
เดี๋ยวผมหาไอ้ขาแมงมุมเลย ไม่สนใจละ อุ้ย เฮ้ย พับ พับล่อเราด้วย เจ๋งจริง อุ้ย มันช้าช้าว่ะ ลืมไปมีคนอยู่ตรงตะขอ เดี๋ยวเมื่อกี้ผมเห็นสองคน เนี่ยแหละ เนี่ยแหละ ขาแมงมุมผมก็เอา เอาไปหนึ่งแผลครับ โดนไป โดนไปดิ ทันไหม โอ้ย ไม่ทันว่ะ เขาแก้ก่อน พับ เออ นึกว่าจะหลอกเหมือนไอ้คนเมื่อกี้ นั่นนั่นนั่นเดิน เดินถือเซเลอร์มูนอยู่ทุกคน support กันดีทุกคน นี่ไง แก้แล้ว แก้อย่างรวดเร็ว ดูส่องไฟฉาย เหลือหนึ่งคนแล้วผมขอซ้ำก่อนเลยทุกคน ไม่ได้วะตีนี้ยอมไม่ได้ดูแล้วดุ ไปไหนละ ถูกต้อง พับ กระทืบ ลุย ลุยยังเดินไวอยู่ อันนี้ไม่มีที่จุกแล้ว ถูกต้องครับ เดี๋ยวนะโอ้ยเครื่องนี้เพิ่ง เครื่องนี้เพิ่งสตาร์ทปะ ไม่มีมุมให้ยิงเลยเดี๋ยวเดี๋ยว เอาออกไปเลยครับผม เรียบร้อย ไอ้ต้อไฟอยู่ไหนเมื่อกี้ แต่นี่เราเรา เราต้องรีบเดินไปเครื่องนั่นแหละเครื่องนั้นก่อนเลย เพราะว่าเราเราส่องกล้องเมื่อกี้เหมือนมันใกล้เสร็จแล้วทุกคน นี่ไงเป็นเซเบอร์ปั่นเนาะ เอาไบโอพอร์ตไปโอ้มีมีที่แก้ด้วยว่ะ แล้วใครเนี่ยมีใครเดินเนี่ย ใครเอ่ย โอเคเนี่ย ได้เนี่ยคนเนี้ยนี่นี่คนนี้เขายั่วแล้วนะน่าจะเป็นตัวจุกทีมเขาเลย เรียบร้อยครับทุกคน น่าจะไม่เหลืออะไรแล้ว เอ้าอู้มีไม้แต่เรามีง้างไก่ครับทุกคนอุ้มเลย เฮ้ยเฮ้ย
Machine integrity,
ว้า
seventy-eight percent.
ย ไม่ทันครับทุกคน <laughs> ออกใช้เลย โอ้มันจะเคืองอะไรกันขนาดนั้น โอ้ แหมคุณ คุณร้อนผมก็ร้อน <laughs> เมื่อกี้มาเพื่อนแม่งพับไม่ทันอ่ะ เออ คุณร้อนผมก็ร้อนแหม ไม่ใช่ว่า ผมตึงอยู่คนเดียวพวกคุณก็ตึง แม่งออกเฉยเลยวะ <laughs> สงสัยเพื่อนตาย แต่งตัวมาคล้ายๆกันทุกคน ฮิปฮอป เป็นแบบสาวสเก็ตอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่น แม่ง บอทแม่งเก่งกว่าปะเนี่ย มา ไปเลย วิญญาณไม่อยู่แล้ว โอเคไปหวั่นครับทุกคน เอาร่างของเธอออกจากห้องไป แหมวิญญาณนี่ไปก่อนเลยไอคนเล่นไอคนเล่นแม่งเครื่องรีเบคก้าจัดอะมึงมาทีมเดียวกันปะเนี่ย สงสัยผมสันนิษฐานผิดครับทุกคน โอ้อะไรของพวกมันวะ <laughs> นี่ยิงแบบนี้เลย ถ้ามาปั่นเมื่อไหร่แล้วก็เจอเมื่อนั้น อันนี้ก็ปั่นอ่ามีมีรอยทุกคน มีแก้อย่างรวดเร็ว แปะใหม่ครับแก้แล้วแปะใหม่เป็นรีเบคก้าเนาะ โอเคหลบก็ไม่พ้นครับทุกคนเดี๋ยวเช็คก่อน ถูกต้องครับผมคิดถูกครับพับ มันมันจะเสร็จโอ้โหแก้แล้ว แปะใหม่ <laughs> แก้แล้วก็แปะใหม่ ไปครับตามแบบเร่งด่วน โอ้นี่ผมเคาะไม้เคาะกำแพงเคาะหน้าต่างอะไรหลายทีแล้วนะ เดี๋ยวผมไปแปะ ไปแปะไปแปะใหม่ดีกว่าทุกคนแล้วก็กระทืบเครื่องด้วย มันเหมือนประมาณ แปดสิบเนี่ยแถวแถวแปดสิบป่ะเนี่ย อ่ะโอเคไม่ต้องรีบร้อนครับผม เหลือแค่สองคนแล้ว เทสดีสองคนไปแล้วไง ใครใส่ skin เนียมานี่ตึงทุกคน โอ้ยัง ยังมีที่แก้อยู่ในมือ แก้ดิไม่แก้โดนนะ อ้าวยังยังถือไว้ทำไมอ่ะ อ่าโอเคแก้ไป กระทืบ เคลียร์ให้หมดครับฟาร์มไป อ่าแวะดูนิดนึง <laughs> ขอดูนิดนึง นี่เดินสวน เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไอคนนี้นี่พับไม้ช้าเพื่อนเคือง เราก็ตามไปเลยทุกคนได้แผลแล้วก็ตามไปเลยแล้วกัน โดด เรียบร้อยครับขาตาย แล้วเมื่อกี้เดินสวนเราตรงไหนวะ แอบไปช่วยไวจัง โอเค แล้วก็ไม่แก้ด้วยนะไอ้ข้างหลังเนี่ย น่าจะติดจากรีเบคก้าปะ โอเค ทันไหม สวยครับ อันนี้น่าจะอ้าวอ้าวอ้าว <laughs> กำลังจะบอกว่าน่าจะโดดหน้าต่าง รีเบคก้าฮิวไวจัง โอเคมีร่องรอยครับทุกคน หมูตู้แล้ว สวยครับ เอาไปหนึ่งแผล ถูกต้องสาว ไปข้างหลังก็โดนไบโอพอร์ตนะอ่าจะยังจะแคะอีก เพื่อนมีไอไบโอพอร์ตติดหลังอยู่อ่ะ โอเค เรียบร้อยครับทุกคน เฮ้ย ลุกขึ้นมาเฉยเลยทุกคน ลุกขึ้นมาก็ตามนะจ๊ะ ไม่เนียนนะจ๊ะ balance ปะ balance เหรอ ปึ๊บ อ๋อ วิ่งมาช่วยเพื่อน เอาแต้มหน่อยใช่ไหม ไม่จบสักทีวะฮะ เอ่ออุ้ย เมื่อกี้ก็ทันแล้วนะ โอเคพลาดไปหน่อย แต่ผมว่าเนี่ยเนี่ยสองคนที่เราเจอคนแรกนี่แอบดุอยู่นะ ไอ้สองคนนี้ผมว่าก็ก็ก็เล่นดีดุดุอยู่แต่ว่ามันแม่งเนี่ยออกนะ <laughs> เนี่ยหัวร้อนจัดอะ อ่ะแปะก่อน เพื่อความสะดวกในการไล่ล่า โอเค เรียบร้อยครับทุกคน โอเค mission complete ครับทุกคน จัดว่าตึงอยู่นะครับตี้นี้ค่อนข้างเป็นงานเลย สำหรับวันนี้ผมขอตัวก่อนหากดูคลิปจบแล้วชอบอย่าลืมกดถูกใจเป็นกำลังใจให้คลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ